ชอบน้ำหอมมาดมดิ เหม็นเต่ามากเลยพี่
หันมายักคิ้วแล้วคือไง
พี่ก็เล่นจ้าเหลือก็โดนหรอก หอม
เด็กได้ยินร้องนั้นไหมหรืออย่างไร
เป็นกลิ่นประจำตัวพี่พลอยใสหอมมาก
ดีไหม
อะไรคือไปดมพลอยใส่กันนะ
มาดมปะล่ะ มาลองดมปะล่ะ
อยากดมเหมือนกัน
ทางขึ้นบันไดอะค่ะทางหลุมทางหลุม
เราไม่ได้รังเกียจนะ ขออีกที
เฮ้ย
ขยะแขยงเนี่ยขยะแขยงเนี่ยจะรังเกียจเขาเขียนถึงพวกเราแน่ๆ
ดมบ้าง
คิดไม่ออกเลยนะ เราเข้าไปดูที่อยากเห็นอยากเห็น
ตกใจ ไม่รู้ดิ ตลกกันเหรอ
จะเป็นหัวว่าคิด เราเล่นน้ำใช่ไหม
อย่างเงี้ยนะ
ได้ไหม
แม่คน
ทำไมเหรอตอนนี้มันเป็นอะไร
แล้วเนี่ยแม่ดูอยู่
สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับผมโฟกัสB7ผมแม็กวี2ครับ
Testing 1 2
สวัสดีครับผมโฟกัสครับV2ครับ
V2ครับ
ขอพี่เจ็ดได้ไหม
1
สวัสดีครับผมมารีพี่เจ็ดช่องเด็ด
มันนั่นว่า Hey hey testing 1 2 hey hey two two testing 1 2 ไหน
พิเศษเลยเรียน
test
ไม่ได้ ยังไม่เรายังไม่ได้บอกจริง
test
ไม่ใช่นะคะ
พี่แม็กไปตาม
อะไรหวานแหววมาแจ๋วนะ
อ
ไม่ใช่พี่หวานแหววแจ๋วนะคะ
บ้า
Cheers Cheers เป็นไร
สอนให้จ
เบน Cheers
พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่
Cheers ครับ
ใช่ปะพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่ ตะรืนก็ซ้อมกับ stage ใช่ไหม เสา เชือด
วันเชือด เชือดหมู
วันนี้วันอะไรไม่รู้วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพุธค่ะ
อ๋อเหรอ
ให้พรุ่งนี้ ครูก้องกี่โมงแล้วซ้อมใหญ่ค่ะกี่โมงแล้วคะ
2 วันเลยเหรอ
แล้ววันศุกร์ขึ้นสเต็ป
พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่ที่นี่
เดี๋ยวใครจะเป็นคนเปิดเพลง ใครจะเป็นคนเปิดที่ไหนฮะครูก้อง เอาเพลง
ก็ใครจะลองเอาไปตัวเองไปเปิด
ไป standby รอเลือก1 2 3 4เลยนะฮะ
ยังไหมครับ
คุณนิดอยู่ไหนไม่รู้
ไม่คิดจะเอาวีอื่นก่อนบ้างหรอ
เอาเครื่องของ V1 มาก่อนครับแพรวหนูเอาของเครื่องของหนูให้ครูไก่ก่อน เป็นไงบ้างโจ๊กเกอร์คุณนิด ลดคีย์ลงไหมยัง ลดลงมากี่เสียงฮะ ครึ่งเสียง ภาษาโอเคเดี๋ยวว่ากัน เอาเก้าอี้ได้นั่งข้างบนนั่งข้างบนนั่งข้างบน
แล้วจุนนั่งไหน ไม่แพ้วอ่ะ
แต่ร้องแกล้งหลอกอ่ะทุกครั้งเลยก็เลยให้ร้องแกล้งหลอกไปเลย
ไม่มีแล้วของมันสูง
ค่ะ
One two ไม่ดังอย่างพี่แพรวพูดดิ
หนูยังหา
นี่ใช่นี้แพรว
เอาไม้นี้อะคะ
ดังค่ะ ดัง ไม่เป็นไร ไม่หนูมายืนตรงนี้ดิ มายืนตรงนี้
ค่ะ ได้ยินไหม
เฮ้ยมันไม่ออกนี่คุณไก่มันออกนี่ ไหนแพรพูดดิ
test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มันออกมอนิเตอร์ไอ้หนูไปพูด
1 2 3 test 1 2 3 test ค่ะ
นี่มันไม่ออก
ดังขึ้นไหมคะทุกคน โอเคค่ะ
นี่เราไม่รู้ละมันยังไง
คะ
ทำไม่เป็น
อะไรนะคะ พิจิตรค่ะแต่อยู่พิษณุโลกค่ะ
ดนตรีมันออกอันนี้แต่ว่ามัน
หนึ่งใช่ไหมคะ
ออกนี้
หนึ่งใช่ไหมคะ
แพรวพูดดิ1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอางี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่ทันละV2 เตรียมตัว ครับไปเตรียมตัวเอาเครื่องไป ใช่ทันอยู่ มันอาจจะเลยไปประมาณครึ่งชั่วโมงแหละ ช่วยไม่ได้ อ่ะลองดูก่อนถ้าลองดูก่อนครับเป็นยังไง ได้ไม่เป็นไรฝั่งไหนก็ได้ไม่มีที่นั่งอยู่แล้ว ไปเปิดหนึ่งคนแทนครูไก่ อาสาสมัครหนึ่งคน
เอาวีต่อไปดีไหมคะ จะได้รอเลยเนาะ
พอ V2 V3 ก็ไปเปิดโอเคนะครับ ครูไก่นั่งฟังเลย โอเคลองเทสนิดหนึ่งก่อนแล้วกันลองเปิดมาครับ ลอง
Test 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 หนึ่งสองสามสี่
พี่โฟกัสเปิดเลยครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ร้องเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
หลอกกันเล่นหรือเปล่า หรือว่างจน
ดนตรีมันคงที่กัน
เกิดเหงาใจ และคงเหงาเมื่อไหร
เต้นได้นี่
ก็ใช้ให้ฉันเป็นสิ่งแก้เซ็งฉันก็รู้ดีว่าเธอรักใคร แล้วทำไมเธอถึงมาแกล้งหลอกมาให้ความหวัง ให้ฉันจริงจังจนเกือบเชื่อใจ หลอกกันเล่นหรือเปล่า หรือแค่คิดเพียงประชดใครกลับมาซึ้งทำไม ทั้งที่หัวใจเธอไม่ซึ้งจริงแม้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยรักเธอฉันนี่ไงที่ช้ำมาก่อนและเคยถูกเธอสอนสอนให้จดให้จำฉันนั้นรักเธอเป็นอย่างที่เคยฉันไม่รู้เลยเธอแอบรักใคร
อร่อยไหม พอไหม
ฉันต้องเสียเธอ
ไม่ออกเลยมองตรงนี้อย่างเดียว
ให้กับเขาไปถึงฉันเสียใจก็ไม่แค้นเคืองโปรดจงไปเสียคงจะดีกว่าอย่าให้ฉันพ้นใจคนนี้เลยอยู่เฉยๆคงดีกว่าพบกันถ้าถ้อยทีมันเก่า ขอให้เรื่องเราจบสิ้นกันอย่าทำให้ใจสั่น ถึงฉันรู้ดีว่าหากเผลอไป
เอาไม่เอาเอาเลย เอาไม่เอา
แล้วเธอเผลอใจ
มันไม่มาเดียวกัน
กลับไปรักเธอ เออทำใจไม่ไหว แล้วใครต่อใครต้องงอนหัวใจต้องยอมแต่ฉันจนตายก็ฉันคนเดียว ฉันนั้นรักเธอเป็นอย่างที่เคยฉันไม่รู้เลยเธอแอบรักใครฉันต้องเสียเธอให้เขาไปถึงฉันเสียใจก็ไม่แค้นเคืองโปรดจงไปเสียคงจะดีกว่าอย่าให้ฉันต้องใจแบบนี้เลยอยู่เฉยๆคงดีกว่าพบกันฉันนั้นรักเธอเป็นอย่างที่เคยฉันไม่รู้เลยเธอแอบรักใครฉันต้องเสียเธอให้เขาไปถึงฉันเสียใจก็ไม่แค้นเคืองโปรดจงไปเสียคงจะดีกว่าอย่าให้ฉันต้องใจแบบนี้เลยอยู่เฉยๆคงดีกว่าพบกัน Yeah.
ครูก้องว่าไงครูก้องดูอยู่ปะ ครูก้องเป็นคนค่อยดูอยู่ใช่ไหมฮะ ปัญหาที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นมันคือ
เขา ร้องเพลงยืด
<coughs>
ไม่กระชับแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็เนื้อเสียงที่ขึ้นไปตรง first beat เขาก็ปรับได้แล้วตอนแรกร้องเป็นลม เพียงแต่ว่าไอ้ตรงฮุกอะ